สวัสดีค่ะ Flexsim วันนี้นะคะจะมา ทำตัวที่เป็น ฟังก์ชันนะคะตัว Decision Point นะคะ Decision Point Decision Point ก็คือตัวที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ตรงนี้ จะเป็นนะคะฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้กำหนดนะคะเป็นเหมือนการตัดสินใจตัว decision เนาะ decision ของตัว item ว่าเราจะกำหนด นะคะแต่ละอันเป็นยังไงเหมือนอย่างที่เราดูรูปตรงนี้ก็คือเรากำหนดให้สีมีสีเขียวกับสีดำเนาะแล้วก็ให้สีดำนะคะอยู่ที่อีกจุดไปอีกจุดหนึ่งถ้าเป็นสีเขียวก็ไปอีกจุดหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำว่าจะมีวิธีการทำยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Flexsim 2021 นะคะ Flexsim 2021 ไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันอื่นยังสามารถทำตามได้อยู่ไหมนะ เพราะว่า จากที่รู้มาเวอร์ชัน 2022 นะคะ ค่อนข้างใหม่กว่าแล้วก็มีการอัปเดต และ มันก็เลยจะมีฟังก์ชันที่อาจจะไม่เหมือนกันนะ อาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่งก็คิดว่าไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะคะ ไม่น่าจะแตกต่างกันมาก โอเค เริ่มนะคะ เริ่มแรกเราจะต้อง สร้างโมเดลเมื่อกี้ขึ้นมาก่อนนะคะ มี source มี conveyor เนาะ conveyor ตรงนี้เราจะใช้ conveyor ที่เป็น ไหนละ conveyor ที่เป็น straight นะ straight อย่างเดียวเนาะ ซึ่ง ดูดีๆนะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกใช้นะคะ conveyor ปกติข้างบนเราก็ต้องใช้แบบนั้นตลอดทุกอัน ถ้าเราเอา conveyor มาผสมกันกับ mass conveyor พวกนี้ เวลาที่เราใช้นะคะมันจะ ขึ้น error นะคะมันจะไม่ทำงาน ดังนั้นจะใช้เลือกใช้อันใดอันหนึ่งนะคะ ใกล้ๆกันเนาะ ตัวที่อยู่ไกลๆวางนะคะวางให้ มีพื้นที่นิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะใช้ Joint Conveyor ในการเชื่อมเนาะ และก็อีกตัวหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็นของ สีดำนะคะสีดำเราก็ assume ไปนะคะว่าเป็น ของเสียเนาะของเสียในกระบวนการผลิตของเรา อ่ะ ปุ๊บนะคะถ้าสมมติว่า เราวางแม่นก็มันจะติดให้เลยถ้าสมมติว่าเราวางไม่แม่นแล้วก็ขยับมานะคะแล้วก็ขยับมาให้ชิดกัน วิธีสังเกตนะคะวิธีสังเกตว่ามีการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะคะให้สังเกตจุดนะคะสีดำมันจะล็อกกันแบบนี้นะคะมันจะล็อกกันเป็นแบบนี้ถ้าคลิกดูนะคะมันจะเขียนเป็น conveyor transfer ตรงนี้นะคะตรงนี้มันจะบอกว่าจาก conveyor 1 มาที่ conveyor 3 ตัวนี้คือ conveyor 3 เนาะ จากนั้นนะคะตัวนี้ ตัวเส้นโค้งนะคะตัวเส้นโค้ง เราจะใช้ตัว join นะคะไม่ใช่ join ต้องบอกว่า join conveyor นะคะ join conveyor เนาะคลิกที่ conveyor นะคะจะเห็นขึ้นสีเหลืองเส้นสีเหลืองไปชี้ที่ conveyor ที่เราต้องการนะคะถ้าเรากำหนดเส้นโค้งดีๆมันจะโค้งติดกันสวยงามแต่ถ้าเราติดชิดกันเกินไปนะคะถ้าเราชิดกันเกินไปมันจะ ไม่เชื่อมกันได้รูปเท่าไหร่นะคะดังนั้นจะต้องกลับให้มันสวยงามเนาะ เราจะเห็นนะคะเราจะเห็นจุดที่เป็นสีดำเชื่อมติดกันแบบนี้นะคะ อันนี้คือได้แล้วเนาะ ต่อไปนะคะต่อไปให้เรานะคะ ไป เอา Object อีกตัวหนึงก็คือตัว Q นะคะ ตัว Q เอาไว้ทั้งสองทาง วาง ชิดกันสักหน่อยเนาะเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้คน เราจะไม่ได้ใช้คนให้มาหยิบดังนั้นเราต้องวางให้ชิดเพราะถ้าวางไม่ชิดนะคะถึงเราเชื่อมไปของมันอาจจะไม่ลงมาที่คิวเนาะเพราะว่าเคยทำแล้วแล้วก็ของมันไม่ลงมาถ้าสมมติว่าอยู่ห่างกันเกินไป เราเชื่อมด้วยนะคะตัว A key นะคะตัว A key หรือนะคะข้างบนก็มีนะคะเป็นตัว connect object ตัว A นะคะก็คือตัว A เนาะ ซอสก็เหมือนกันใช้ตัว A ที่คีย์บอร์ดนะคะเชื่อม ตรงนี้เหมือนกัน เราได้รูปแบบโมเดลที่เราต้องการแล้วนะคะจากนั้น เราไปที่หมวดของ ตัว Decision Point ตรงไหน conveyor นะคะอยู่ในหมวด conveyor นะคะตัว Decision Point ตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกเอามาไว้นะคะเรามี สองทางที่จะต้องให้ของให้สินค้าไปเนาะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมี decision point 3 ตัว ตัวแรก นะคะตุ๊บเอาไว้ข้างหน้าเรา เอาไว้ข้างหน้าเพราะว่าตัวแรกนี้จะเป็นตัวส่งนะคะจะเป็นตัวคำสั่งบอกว่าอีก2ตัวเนี่ย สีไหนควรจะไปทางไหน อ่ะตัวนี้เราก็มาใส่ที่จุด มาใส่ที่จุดของเส้นเราสามารถขยับนะคะ สามารถขยับได้ เนาะ เราได้นะคะรูปแบบลักษณะ ออกมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราต้องเชื่อมนะคะ เราต้องเชื่อมตัว decision point โดยใช้ตัว A ที่อยู่คีย์บอร์ดเนาะคลิกค้างไว้ คลิกที่ ตัว decision ที่1เนาะตัวตัดสินใจที่1อ่ะ ไปเชื่อมที่ตัวตัดสินใจที่2ปุ๊บนะคะออกไป และไปเชื่อมตัวที่1ใหม่ เข้ากับตัวที่2ที่อยู่ไกลออกไปนะคะ อันนี้ เรียบร้อยไปขั้นตอนหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นการกำหนดสีในซอสนะคะกำหนดสีในซอสโดยนะคะ ไปคลิกที่ซอสเนาะไปคลิกที่ซอสจากนั้นนะคะลง เลื่อนลงไปข้างล่างฝั่ง ขวามือของเราเนาะ property นะคะ ไปที่คำสั่ง trigger นะคะคำสั่ง trigger เนาะจากนั้นคลิกที่ตัวบวก เลือกนะคะเลือก on exit นะคะเลือก on exit จากนั้นนะคะมันจะขึ้นแถบให้เราเลือกคำสั่งอีกครั้ง ให้ไปที่ด้านหลังที่มีตัวเลขบวกของ on exit นะคะ จากนั้นให้เลือกตัว data นะคะเลือกตัว data แล้วไปเลือกที่ set label by percentage นะคะ ปุ๊บขึ้นมานะคะ จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมา มีบอกว่าตัวนี้ object ตัวนี้คือ item คือกล่องๆพวกนี้นะ label ก็คือชื่อที่ เอาไว้ใช้เป็นตัวคำสั่ง ต่อไป แล้วก็จำไว้มันคือชื่อ type จากนั้นมาดูตรงนี้ที่เราต้องตั้งค่าก็คือคำว่า percent กับ value ให้เราคลิกเลือกตัวบวกนะคะ ที่อยู่ช่องว่างระหว่าง นะช่องว่างตรงกลางระหว่างตัว label กับตัวเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บคลิก มาอันอีกอันนึงนะคะ จะเพิ่มเป็น 2 ช่อง ตัวเปอร์เซ็นต์กับ value จะเพิ่มเป็น 2 ช่อง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันเป็น 100% 100%ตรงนี้มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่า ของที่ออกมาจากซอส 100%จะเป็นสีเลขหมายเลขที่1นะคะ สีหมายเลขที่1เนาะ ซึ่ง สีหมายเลขที่1อาจจะเป็นสีแดงหรือสีอื่นๆก็ได้ตามที่เราจะกำหนดเนาะ อันนี้เรา เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็น 80 80% ของที่ออกมาจะเป็นสีที่ 1 นะคะ ส่วนอีก 20% นะคะ ส่วนอีก 20% จะเป็นสีที่ 2 นะคะ สังเกตว่าตรงนี้นะคะ หัวข้อ set label by percentage จะต้องมีค่ารวมกันคือ 100 นะคะ ตรงนี้เราสามารถเอามากำหนดได้ว่ามีของดี 80% มีของเสีย 20% ในกระบวนการผลิตของเรานะคะ อันนี้คือเราก็จะตั้งค่าเป็นของดี 80% เป็นสีที่ 1 ของเสียเป็น 20% เป็นสีที่ 2 นะคะ อันนี้เรียบร้อย จากนั้นนะคะ ตัวเปอร์เซ็นต์เราตั้งค่าเสร็จแล้ว ให้เราอย่าเพิ่งปิดออก ให้เราลงมาข้างล่างตรงที่เป็นจุด สักครู่นะ อ๋อโอเค นึกว่ายังไม่ได้กด record กด record แล้วขอโทษ โอเค เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว เมื่อกี้ถึงการนะคะ เมื่อกี้ถึงการตั้งค่าเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้ว จากนั้นนะคะ เราใช้วิธีการ set label by percentage เนาะ ของดี 80 ของเสีย 20 เราจะต้อง set value 12 ด้วยว่าเป็นสีอะไรนะคะ value 12 ด้วยว่าเป็นสีอะไรเนาะ ไปคลิกที่ตัวบวกนะคะ ไปคลิกที่ตัวบวก ที่อยู่ในเซตเดียวกันเนี่ยนะคะ ที่อยู่ในเซตเดียวกันอย่าเพิ่งกดออกนะ แล้วไปเลือกที่คำว่า visual นะคะ visual ตรงนี้ visual ตรงนี้ก็คือเป็นตัวภาพตัวสีนะคะ ตัวภาพตัวสีของ ตัว label ที่เราอยู่ที่เรากำหนดอยู่ ให้ไปเลือกที่ set color by case นะคะ set color by case นะคะ ตัว value ก็คือตัว case ของเรานั่นเอง set color by case นะคะ จากนั้นนะคะมันจะขึ้นมาว่า value ก็คือหัวข้อของ value ชื่อ type ของเรานั่นเอง และตัวนี้ default นะคะเป็น คำสั่งของ แต่ละสีที่เขาจะกำหนด random ออกมา ให้เรานะคะคลิกบวกไปที่ช่อง ตรงกลางของมันนะก็คือตัวตรงกลางนี้ คลิกมา2ครั้งให้ขึ้นตัวเลขที่ 1 กับเลขที่2นะคะเลขที่ 1 กับเลขที่ 2 1นะคะเราจะกำหนดให้เป็นสีเขียวเนาะเราจะกำหนดให้เป็นสีเขียวเพราะว่าเป็นของดี 80% จากนั้นหมายเลขที่ 2 เราจะกำหนดให้เป็น สีดำนะคะให้เป็นสีดำเนาะ โอเค อันนี้คือการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยในส่วนของซอสนะคะสามารถกดออกได้ ห้ามกด ฝั่งขวามือที่เป็นตัวกากบาทนะคะ ให้กดออก ลักษณะแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายต้องไปตั้งค่าที่ decision point นะคะ decision point ตรงนี้นะคะ คลิกไปที่ DP1 decision point 1 นะคะ จากนั้นไปที่ property ของมัน trigger นะคะ ไปที่ trigger ให้ไปเลือกที่ on arrival นะคะ on arrival on arrival ตรงนี้จะเป็นตัวบอกว่าของที่จะผ่านเข้ามาถึงตรงนี้จะให้เป็นคำสั่งอะไร ไปคลิกที่ตัวบวก ไปคลิกที่ตัวบวกนะคะ แล้วนะคะ ให้เราใช้คำสั่ง send item by case นะคะ send item by case เนาะ send item by case ให้เราสังเกตก่อน ให้เราสังเกตก่อนนะคะว่า case function ตรงนี้เป็น item dot ชื่ออะไร dot ชื่อ type ถูกต้องตามที่เราตั้งค่าที่ source โอเคนะคะ ผ่านได้ จากนั้นเรามาดูคำว่า case ตรงนี้ case ตรงนี้ default ก็คือตัวที่เราไม่ได้ตั้งค่าอะไร ให้เรากดบวกในส่วนของ set up case นะคะ ที่ตรงกับคำว่า set up case กดเพิ่มไปอีก 2 ครั้งนะคะ ให้มีเคส 1 กับ 2 โผล่ขึ้นมาเนาะ เคส 1 กับเคส 2 โผล่ขึ้นมา เคสที่ 1 ก็คือสีที่ 1 นั่นแหละ ตรงนี้นะคะ destination ก็คือเส้นทางที่เราจะกำหนดให้ตัว item ของเราเดินไป เคสที่ 1 สีที่ 1 สีเขียวจะให้เดินไปที่ไหน ตรงนี้นะคะสามารถใช้ตัว sampler หรือว่าตัวจุดดำตรงนี้คลิกไปที่จุด decision point ตรงนี้ได้เลยนะคะ ชี้ไปปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า out object นะคะ ให้เราคลิกเลือก อ่ะอย่าพึ่งนะคะ อันนี้ตรงนี้คิวที่ 1 เราจะกำหนดให้มันเป็นสีดำเนาะ ส่วนคิวที่ 2 เราจะกำหนดให้เป็นสีเขียวทำไมถึงจะกำหนดแบบนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามองในส่วนของโรงงานการผลิตของเสียมันจะอยู่ใกล้กับในส่วนของซอสก่อนทางเข้าเนาะ เพราะว่าจะได้เอาไปใส่ เอากลับไปที่ขั้นตอนก่อนหน้า เพื่อที่จะเอาไปซ่อม หรือว่าที่เพื่อที่จะเอาไปส่งต่อกับทางอื่นๆ เอาไปทิ้งอะไรอย่างนี้ได้เนาะเราจะให้สีเขียวนะคะไปที่เอา object ที่ 2 decision ที่ 2 ตรงนี้นะคะ คลิกปุ๊บ เราจะเห็นตรงนี้เปลี่ยนแล้วเคสที่ 2 ก็เหมือนกัน เอามาชี้ที่ out object ตรงนี้นะคะ decision ตัวที่ 1 จะได้นะคะออกมาเป็นในลักษณะ ตามภาพ โอเค เรากดออกตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเรากด reset กด reset ทุกครั้งนะคะ กด reset ทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมกด run เราจะเห็นสีเขียวนะคะ ออกมาแล้วนะคะ มาเรื่อยๆโอเค พอสีดำนะคะ ตัวส่วนของ 20% ของเสียของเราก็จะออกมา และก็ เลี้ยวมาที่ตัว Q1 เลยนะคะ อันนี้คือวิธีการทำตั้งค่าในส่วนของฟังก์ชันของตัว Decision Point ซึ่งตัว Decision Point เนี่ยอยู่ในหมวดของ conveyor นะคะ อยู่ในหมวดของ conveyor ดังนั้น ตัวนี้มันจึงทำงานเฉพาะกับตัว conveyor เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะเอาไปทำตัวที่เป็น ไม่แน่ใจว่าทำตัวที่เป็น operator หรือว่าตรงพื้นเปล่าๆได้หรือเปล่านะ ยังไม่เคยลอง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเอาคลิปไปลองทำดูเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาลงกันใหม่ ก็ตัวนี้จะมีประมาณเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาในส่วนของการใช้งานโปรแกรม หรืออยากจะให้ทำคลิปตัวไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์หรือว่าไปพูดคุยกันที่เพจได้นะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ